เลยอะแบบ สภาพไม่เหลือ เฮ้ย อยู่ดีๆกล้องผมก็ล้มอ่ะ เฮ้ย ใครวะ
ออกไป
เฮ้ย ได้ยินเสียงหนอมไหม หรือว่าออกมา
ออกไป
นั่งที่ของคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ผมนั่งผมไม่ได้ขอนะ
ออกไป
มีพี่ FC คนไหนรู้จักที่พักร้างตรงนี้ไหม ว่าเป็นที่ของใคร พี่ ผมมองซ้ายมองขวาแล้วไม่เจอใครเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอมนะคะ วันนี้นะคะอ๋อมก็มาเข้าป่าเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้อ๋อมจะไปผูกเปนอน แล้วก็ไปพักผ่อนในป่าเนาะ ก็พักผ่อนชิลๆเลย วันนี้ก็นำอาหารมา กินแล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็ว่าจะไปงีบในป่าสักนิดนึง ก็ระหว่างออกเดินทางนะอ๋อมก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว ยังไม่เจอที่พักเลย ก็เดี๋ยวเดินไปพร้อมๆกับพี่ๆ FC นะคะ ว่าทางข้างหน้าจะมีที่พักให้เราไหม หรือว่ามี สิ่งลี้ลับอะไรที่เราไม่สามารถมองเห็นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะพี่ๆ ก็ยังไงแล้วฝากพี่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อ๋อมในการเดินทางครั้งนี้ด้วย แล้วก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวมืดค่ำแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบออกเดินทางกันก่อน ต้องหาที่พักให้เจอนะวันนี้ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะอ๋อมก็ เดินทางตามมากับสายน้ำเช่นเคยนะ เพราะว่า เดินป่าทุกครั้งจะต้องเดิน ข้างๆริมธารที่มีสายน้ำนะ เพื่อ การเอาตัวรอดได้ดี ก็คือ 1ไม่หลงทาง 2ก็คือ ไม่ขาดแคลนน้ำดื่มนะคะ ถึงเราจะเอาน้ำมาแล้ว ก็ตาม ถ้าสมมุติว่าน้ำหมด ก็ยังพอ ประทังชีวิตได้อยู่นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะ ป่าชุ่มชื้นอยู่นะวันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าฝนตกไปหนึ่งวันหรือเปล่านะ ไม่ทราบว่ามีพี่ๆคนไหนคุ้นเคยกับป่าแห่งนี้ไหม มีใครจำป่าแห่งนี้ได้หรือเปล่า จิ้งเหลนป่านะ เจอเยอะมาก น้ำตกสูงมากนะพี่ๆ เฮ้ยเหมือนจะเจอที่พักร้างนะพี่ ไม่แน่ใจว่า มีใครอาศัยอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องค่อยๆย่องไปนะ เศษซากผ้าห่มเหมือนเป็นเสื้อนะพี่ๆไม่แน่ใจว่า เสื้อหรือผ้าห่มตรงนู้นสูงชันมาก นี่นะที่ยอมบอก เจอแล้วนะที่พักร้าง เดี๋ยวจะนอนตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าเป็นที่พักของใครนะ มีการจุดไฟ แล้วก็ นำอาหารขึ้นมากินด้วยนะพี่ๆ สังเกตจาก กองไฟเก่า จุดนี้ เศษขวดน้ำขนม แสดงว่า ต้องมีคนสัญจรที่นี่แน่นอน ทุกคนแล้วดูที่พัก ร้างเลยอะแบบ สภาพไม่เหลือ หายอะไรไหม เจอผ้าห่มเก่าๆ คน ไม่รู้ว่าเป็นผ้าห่มใครนะ แม้กระทั่งรองเท้านะ น่าจะเป็นของพวกเดินป่านะทุกคน นายพราน คนป่าเดินป่า กลุ่มที่มา หาสัตว์ตอนกลางคืนเนาะ นะพี่ บริเวณรอบๆนี้ก็ดูปลอดภัยนะ อ๋อมสังเกตมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เวลามองในกล้องมันเหมือนป่ารกรุงรังเนาะ แต่มองด้วยตาเปล่ามันเป็นป่าที่โล่งมากๆ คนสังเกตได้เลย ได้ยินเสียงคุยกันนะ ได้ยินเสียงคนคุยกันนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของใคร เดี๋ยว อ๋อมจะ นั่งพักอยู่ตรงนี้แหละ ทุกคนเหมือนได้ยินเสียงคนนะ ทุกคนดูต้นไม้ต้นนั้นขยับ มันได้ยินเสียงคนนะ ไม่รู้เสียงใคร คนพึมพำพึมพำเลยนะ ได้ยินเสียงน้ำนะแล้วก็เป็นเสียงที่สงบ การทำที่พักตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเหมาะมากๆมีลำธารมีที่พักนะ มีกองไฟก็น่าจะโอเค ก็เดี๋ยวอ๋อม ทำการนั่งพักตรงนี้แป๊บนึงนะ กินน้ำกินท่าก่อน เดี๋ยวเราค่อยเดินทางไปกันต่อนะพี่ แป๊บนึงนะหาจุดนั่งก่อน ไปนั่งตรงไหนดี เมื่อกี้นี้เดินมา แล้วมีสายน้ำนะอ๋อมก็เลยต้องพันขารองเท้าไว้ พันขากางเกงไว้ อ๋อมได้ยินเสียงเหมือน รู้สึกว่า ง่วงนอนมากเลย พอเข้ามาแล้วง่วงมาก ที่มัน ได้ยินเหมือนเสียงคนย่ำเท้าคนคุยคนพูดนะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของ ใคร เฮ้ย อยู่ดีๆกล้องผมก็ล้มอ่ะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยมันมีคนดึงเสื้อ เนี่ย ใครวะ ชิบหายละ
ออกไป
พี่ ได้ยินเสียงหน่อมไหม ได้ยินเสียงเหมือนคนไล่อะ หรือว่าออกมา
ออกไป
นั่งที่ของคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ผมนั่งผมไม่ได้ขอนะ
ออกไป
มีพี่ FC คนไหนรู้จักที่พักร้างตรงนี้ไหม ว่าเป็นที่ของใคร พี่ ผมมองซ้ายมองขวาแล้วไม่เจอใครเลยนะ ได้ยินเสียงคนไล่ตลอดเวลาเฮ้ย เฮ้ย พี่ มันผลักออกมา เหมือนมีคนผลักอะ เฮ้ย ใครวะ ออกมานะเว้ย ออกมา
ไป
ไม่ต้องไล่ออกมาเลย นี่เหมือน จะอยู่ไม่ได้แล้วนะ คนไล่นะ ออกยังไม่ทันได้กินน้ำเลยนะ นั่งแค่แป๊บเดียวนะเมื่อกี้ โอ๊ย เดี๋ยว เก็บกระเป๋า ต้องหาที่พักใหม่แล้วพี่ๆจุดตรงนี้จะน่าจะนอนไม่ได้แล้ว เฮ้ย ใครวะ ทำไมแน่จริงไม่ออกมาวะ ห่วงที่ขนาดนั้นเลย เสียงคนตีไม้ไผ่อะพี่เมื่อกี้ เชี่ยแล้ว เฮ้ย เหี้ย อยู่ไม่ได้แล้วพี่ อยู่ไม่ได้แล้ว พี่ อีผ้าผืนนี้ ตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นนะพี่มันมาตรงนี้ได้ยังไง มาตรงนี้ได้ไง พี่ ไปเลย ไม่อยู่แล้ว น่ากลัวมาก หนูขอโทษนะคะ ถ้ามาทำการลบหลู่หรือว่า มา แย่งที่นะ หนูแค่มานั่งพักนะคะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะ ทุกคนเห็นผ้าตรงผืนนั้นไหมจริงๆมันอยู่ตรงนู้นอะ แล้วมันลอยมาตรงนี้ได้ยังไง ออมหันหลังไปก็คือมันจังหวะมันปลิวเข้ามาพอดีอะ แล้วมาเกาะตรงเนี้ย คือถ้ามันหลุดจากตรงนู้นมามันก็ต้องร่วงอะแล้วเมื่อกี้มีคนโยนไม้ไผ่ใส่ออมอะ เหมือนมีคนโยนไม้ไผ่อะ แล้วไม่พอนะเคาะเคาะไม่หยุด ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงเท้าคนเดินคนเดิน แล้วก็กล้องออมก็ล้มไปนะ นี่น่ากลัวมาก ขออนุญาตเดินไปหาจุดใหม่ดีกว่า ไม่เอาแล้ว น่ากลัว ผมขอนั่งพักกินน้ำก่อนนะพี่ พี่ พี่ดูตรงนู้นดิ ต้นไม้ตรงนั้น มันเป็นตรงที่ผมเพิ่งเดินออกมาเมื่อกี้นะ มันขยับอะ แต่เขาไม่ปรากฏตัวให้ผมเห็นนะ หรือว่าเขาห่วงที่เหรอพี่ๆเป็นที่ของใครอะในพานเหรอ หรือเป็นของพวกผีสางนางไม้ของใครอะ แค่นั่งพักแป๊บเดียวอะ ยังไม่ได้ทำอะไรข้าวของอะไรของเขาเสียหายเลยนะ พี่เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เดี๋ยวขอนั่งกินน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออมขอนั่งพักกินน้ำก่อนแป๊บนึง ตกใจมาก ยังตกใจไม่หายเลยนะ แต่เขาไม่ตามมาหรอกออมคิดว่านะ เขาน่าจะอยู่ในพื้นที่ของเขาแต่เขาไล่เราอะ เหงื่อแตกเลยนะทุกคน ไม่เคยเจอแบบนี้เลย ตกใจมาก พี่เดี๋ยว เราเดินทางกลับกันดีกว่าไม่ไหวละ เวียนหัวเลยนะ เจอแบบนี้ ว่าจะผูกเปนอนนะไม่ได้ผูกเลยพี่ เมื่อกี้ไม่ได้นั่งพักเลยพักแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยว เดินทางกลับกันดีกว่า ขนลุกมากตกใจด้วย ขอแช่น้ำแป๊บนึงนะพี่ให้มัน โล่งให้มัน พี่ ตกใจนะ เมื่อกี้ปลาเข้ามาในรองเท้านะ รองเท้ามันเป็นตะข่ายแบบนี้แล้วปลามันเข้ามานะมันก็ดิ้นดิ้นในเท้าตกใจ ไม่รู้ว่าปลาหรือลูกออดนะ โอ้ย เนี่ยพี่ๆอ๋อมยังไงเดี๋ยว อ๋อมขอปิดคลิปตรงนี้เลยเนาะ ยังไงฝากพี่ๆ FC นะคะเป็นกำลังใจให้อ๋อมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ ฝาก พี่ๆนะคะติดตามผลงานอ๋อมในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะจะพยายามทำคลิปให้มัน หลากหลาย คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเอามาลงให้พี่ๆได้เห็นถึงความลี้ลับ ความน่า แปลกอะทุกคน ถึงความแบบ เป็นสิ่งที่อ๋อมไม่เคยเจอเลย มาคนเดียวนะแต่เจอ ตกใจจริงๆนะพี่ๆก็ยังไงฝากพี่ๆ FC นะคะ เป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วยอ๋อมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า